เมตานิวครบสดทุกข่าว
ค่ะ
พี่โน้ตพี่โน้ต
เป็นไงบ้างคะกับวงการสงฆ์ที่ผ่านมา
เดี๋ยวก็ถามอดีตเหรอคะหรือว่ายังไงหนู
ไม่ตอนนี้เลย
อ่ะ
ยังไงคะ
เพราะว่า
ประเด็นร้อนตอนนี้เลยค่ะมัน
อันนี้คือถามให้ข่าวหลักเพราะเดี๋ยวข่าวบันเทิงจะถามเรื่องอัปเดตความรัก
หนูขอคำถามอีกรอบนึงค่ะ
วงการสงฆ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างกลับมาแบบ
วงการ มันสะเทือนจังเลย
หนู
สูสี
ค่ะ
รู้สึกว่ามันแบบว่าปะทุอยู่เรื่อยเลยนะคะนึกว่าภูเขาไฟขยันขยันปะทุมากเลยอ่ะมีเรื่องอะไรแบบให้ชาวบ้านเขาได้ติฉินนินทาตลอดแต่ว่าหนูไม่ได้พอใจว่าหนูเห็นวงการสงฆ์เป็นแบบนี้แล้วหนูจะรู้สึกว่าชอบนะคะอะไรอย่างนี้ในฐานะที่หนูเคยเป็นคนในวงการน่ะ
วงการ
อ่า
หนูก็อยากเห็น
อ่า
คนที่แบบรุ่นน้องในวงการตอนนี้แบบมีภาพลักษณ์ที่ดีคนศรัทธาคนชื่นชมชื่นชอบแล้วก็ทำให้คนแบบหันกลับไปนับถือพระนับถือศาสนามากขึ้นหนูอยากเห็นมุมนั้นมากกว่า ไม่ใช่มุมแบบมามีข่าวอะไรแบบเนี้ยแบบข่าวๆมันควรเป็นเรื่องของฆราวาสไหมคะเรื่องข่าวๆเรื่องเหม็นๆเน่าๆอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ควรแบบไปเป็นเรื่องของคนในวงการผ้าเหลืองอะไรเงี้ยค่ะ
มันกลายเป็นว่า
แต่อย่างเคสล่าสุดที่เราก็ออกมาแสดงความเห็นดุเดือดเหมือนกัน
ค่ะ
ยังคิดเห็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้
ก็หนูเห็นว่ามันไม่จบสักทีนึงแล้วมันก็เริ่มมีภาพหลุดเรื่อยๆแล้วตัวพระเองท่านก็เหมือนว่าท่านไม่ได้เป็นทองรู้ร้อนอะไรอ่ะท่านไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่ท่านทำมันเป็นความเสียหายหรือท่านจะแสดงรับผิดความผิดรับผิดชอบยังไงคณะสงฆ์จะมีแนวทางยังไงคณะสงฆ์ก็โยนว่าเหมือนคณะสงฆ์พระธรรมยุทธ์อย่างเงี้ยของขอนแก่นก็โยนว่าให้มันเป็นเรื่องของศาลให้ศาลตัดสินก่อนว่าผิดถูกยังไงแล้วเดี๋ยวค่อยมีคำอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่บางภาพมันไม่จำเป็นต้องรอให้แบบศาลมีคำพิพากษาอย่างภาพไม่เหมาะสมอย่างเงี้ยไปขี่เจ็ตสกีซึ่งออกมาล่าสุดนะหนูว่ามันต้องมีแนวทางอะไรบางอย่างได้แล้วแล้วตัวพระที่ท่านแบบมีพฤติกรรมแบบนั้นเองท่านกลับมาบอกว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายไม่ผิดอย่างเงี้ยว่าอย่างงี้ก็ไม่ได้แล้วอย่างนี้เราก็ต้องแบบออกมา ให้ความเห็นอะไรบ้างในมุมของเราที่ในฐานะที่เราออกมาแล้วเรามองว่าอันนี้มันเป็นเรื่องเสียหายไม่ใช่ไม่เสียหายอย่างเงี้ยค่ะ
มองสำหรับคุณแพรรี่นะคะมองว่าการที่ทางฝ่ายทางพระเนี่ยค่ะครูบาไก่ออกมาว่าภาพเนี้ยที่ออกมาเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายอะไร แต่ในมุมของคุณแพรรี่เนี่ยที่เคยผ่านสมณเพศมาตรงเนี้ยค่ะมองว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยมันควรเป็นแบบไหนมันเหมาะหรือไม่
ค่ะ คือในมุมหนูมองแค่ว่าครูบาไก่ไม่ใช่เณรภาคฤดูร้อนนะถ้าครูบาไก่เป็นเณรเป็นเด็กไปบวชเป็นเณรภาคฤดูร้อนแล้วก็แบบพอใกล้จะสึกก็แบบพระอาจารย์ก็พาไปเที่ยวทะเลไปเล่นน้ำกันหนูยังพอรับได้นะหนูก็เข้าใจว่าเอาเป็นเด็กเป็นเณรก็ว่าไปเหมือนมีข่าวล่าสุดมีเณรไปเล่นบอลกันอย่างเงี้ยแล้วมีคนถ่ายภาพอันนั้นมันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งถ้ามันเป็นเรื่องนั้นแต่ว่า เคสครูบาไก่เนี่ยครูบาไก่ก็คือก่อนหน้านี้เขามีข่าวเยอะแล้วสื่อก็เคยแบบเอาเขามาลงมาสร้างภาพลักษณ์สร้างความน่าศรัทธาเช่นไปขุดพระเก่าไปปราบช้างที่ตกมัน อะไรแบบเนี้ยหลายๆเรื่องเนี่ยแล้วหนูรู้สึกว่าอ้าว ตกลงครูบาไก่เป็นพระแบบไหนอย่างที่หนูเขียนไปคือ ถ้าไม่มีภาพหลุดแบบนี้เราก็จะเข้าใจครูบาไก่เป็นพระแบบบางคนอ้างว่าเป็นพระอรหันต์ไปนู่นก็มีลูกศิษย์บางคนอวยถึงขนาดว่าครูบาไก่เป็นพระอรหันต์มีหูทิพตาทิพรู้ได้เลยว่าที่ดินตรงไหนมีพระฝังอยู่ไปขุดขึ้นมาแล้วก็เจ้าของที่จะหายเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันไม่มีภาพลับคนก็จะเชื่อว่าเป็นแบบนั้น แต่ในมุมนึงพอมีภาพลับออกมาเนี่ยไปขี่เจ็ตสกีอ่ะมันก็ทำให้คนอย่างหนูตั้งคำถามว่าตกลงเป็นพระเป็นของแท้หรือของปลอมอ่ะหนูพูดอย่างนี้ดีกว่าเข้าใจง่ายตกลงครูบาไก่เป็นครูบาแท้หรือครูบาปลอมเป็นครูบาแบบ สุกตามธรรมชาติหรือเป็นครูบาแบบบ่มแก๊สให้มันสุก อย่างเงี้ยความรู้สึกหนู
และอย่างภาพเล่นน้ำตกเขาบอกว่าก็เล่นกับหลานๆจริงๆมันควรไหมคะเรื่องนี้
<laughs> ฆราวาสบางทีที่ยังไม่แก้ผ้าเล่นน้ำตกขนาดนั้นเลยหนูว่าบางคนนี้แบบถอดอังสงอาสาแต่ว่าหนูเข้าใจเรื่องประเด็นน้ำตกมันไม่ใช่เสียหายมากหรอกจริงๆก็ไม่ได้เสียหายมากแต่ว่าภาพที่แบบไปซ้อนท้าย ขี่เจ็ตสกีอ่ะหนูว่าอันนั้นเกินไปแล้ว
จริงๆอย่างตามกฎของสงฆ์ถ้าเกิดกรณีแบบนี้ค่ะเขาจะมีบทลงโทษยังไงอะคะ
มันก็แล้วแต่ของใครของมันนะคะเช่นครูบาไก่เขาสังกัดธรรมยุทธ์พระธรรมยุทธ์ก็ต้องออกมาให้คำอธิบายเรียกครูบาไก่ ไปสอบเขาเรียกว่าสอบอธิกรณ์ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทำจริงไหมและทำไมถึงไปทำการทำแบบนี้มันทำให้คณะสงฆ์เสียหายโดยรวมไหมทำให้ตัวท่านเสียหายไหมในภาพหนึ่งที่ท่านบอกว่าท่านเป็นครูบาเป็นอาจารย์คนอื่นมีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศเนี่ย อะไรแบบนี้ค่ะแต่หนูยังไม่เห็นเขาทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเลยแล้วครูบาไก่ก็ยังแบบยังมาสาอยู่วัดยังออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเหมือนว่าไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันอันนี้มันแบบ ไม่รู้สึกรู้สาเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเรารู้สึก เขาเรียกว่าละเหี่ยใจกับเรื่องแบบนี้นะคะ
หนูไม่ได้ละเหี่ยเพราะหนูก็ไม่ได้เป็นลูกศิษย์เขาเอาจริงกับเรื่องนี้หนูไม่ได้รู้สึกละเหี่ยใจหรือรู้สึกว่าผิดหวังอะไรเพราะหนูไม่ใช่ลูกศิษย์ครูบาไก่แต่ว่าหนูเห็นแก่ศาสนาโดยรวมว่าถ้าเราไม่ตั้งคำถามและเรายังคงมองพระในมุมนึงเรามองพระว่าใครที่บวชเข้าไปแล้วไปใส่จีวรก็เป็นคนศักดิ์สิทธิ์ไปหมดเป็นพระโพธิสัตว์บางคนบอกถึงเป็นพระโพธิสัตว์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็จะโดนหลอกกันแบบนี้อยู่เรื่อยหนูไม่อยากให้มีฆราวาสด้วยกันที่เป็นชาวพุทธ คนอื่นๆถูกพระที่ไม่ใช่เป็นของแท้จริงๆเนี่ย หลอก เท่านั้นเองหนูอยากให้ตั้งคำถามไม่ต้องใช้คำว่าหลอกก็ได้หนูอยากให้ตั้งคำถามว่ากับพฤติกรรมที่เป็นแบบนี้เกิดขึ้นกับสิ่งที่เขาเคยทำก่อนหน้านี้มันย้อนแย้งกันขนาดไหนย้อนแย้งกันแค่ไหนซึ่งควรจะตั้งคำถามได้แล้วซึ่งบางคนก็ยังตั้งไม่ได้บางคนก็ยังมองว่าถูกมารผจญอะไรอย่างนี้ท่านเป็นพระดีขอให้ผ่านเรื่องนี้ไปกลายเป็นว่าคนแบบเอาภาพออกมากลายเป็นมารศาสนาไปกลายเป็นคนไม่หวังดีมันก็จะมีคนพุทธกลุ่มหนึ่งมองอย่างเงี้ยหนูก็ต้องออกมาค้านว่าเฮ้ยการที่เขาเอาภาพเอาอะไรมาต่อให้มันจะมีผลประโยชน์กันหรือไม่มีอ่ะแต่ถ้าภาพมันคือภาพจริงอ่ะคุณจะไปบอกว่าเขาเป็นมารศาสนาเขามุ่งทำร้าย เขาไม่หวังดีต่อศาสนาอย่างเงี้ยมันไม่ได้หนูว่ามันไม่ได้
พี่แพรรี่ครับจากที่เป็นข่าวมาคือท่านเองก็มาแถลงออกว่ามันเป็นการจัดฉากเงี้ยพี่แพรรี่มองยังไงบ้าง
จัดฉากยังไงคะไปเล่นเกสกีคือเขาบอกบทให้ท่านขึ้นอย่างนี้เหรอคะสมมติถ้าบอกว่าเป็นการจัดฉากถ้าท่านประเด็นก็คือประเด็นของหนูคือถ้าท่านดีจริงอ่ะใครจะทำลายท่านได้คะถ้าสมมติว่าภาพท่านคือต่อหน้าท่านเป็นครูบาไก่ยังไงมีวัดปฏิบัติ งดงามยังไงเบื้องหลังท่านเป็นอย่างนั้นใครจะไปแอบถ่ายได้อะคะ
มันท่านบอกว่า
ก็ถ่ายไม่ได้แต่เป็นเพราะว่าท่านเบื้องหน้ากับเบื้องหลังท่านมันไม่ใช่เป็นแบบเดียวกันไงเขาถึงถ่ายได้เขาถึงทำได้เพราะว่าท่านเซตตัวท่านอ่ะเหมือนแบบมี2เวอร์ชันอ่ะเวอร์ชันที่อยู่ต่อหน้าฆราวาสต่อหน้าญาติโยมก็เวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันที่อยู่กับกลุ่มลูกศิษย์ที่รู้เบื้องหลังก็อีกเวอร์ชันหนึ่งมันก็ถึงมีภาพหลุดภาพลับอะไรอย่างนี้ออกมาไงคะ
อย่างแพรรี่รู้สึกไงบ้างคะเวลามีดราม่าเกี่ยวกับวงการสงฆ์ทุกคนก็จะ มาถามเราว่าคิดยังไงคิดเห็นยังไงอะไรเงี้ย
มีประเรียนเก้ามันต้องทำหน้าที่อะ
เหมือนเราเป็น
นั่นแหละหนูก็หนี
มันเป็นกระบอก
ตัวแทน
ไม่ได้หนูไม่ใช่จะพูดด้วยซ้ำนะมีคนแท็กมีคนอะไรอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกว่ามันหนีความรับผิดชอบไม่ได้แต่หนูถือว่าที่หนูมาพูดหนูไม่ใช่เพราะว่าหนูจงใจหรือตั้งใจจะไปโจมตีพระรูปใดรูปหนึ่งไม่ใช่แต่ว่าหนูเห็นว่ามันเป็นเรื่องส่วนรวมเพราะตอนนี้หนูยังนับถือศาสนาพุทธอยู่หนูก็ถือว่าหนูเป็นหนึ่งในพุทธบริษัทหนูก็มีหน้าที่หนูไม่ใช่มีหน้าที่แค่แบบเอาเงินไปให้พระเอาของไปถวายแค่นั้นแล้วจบแต่หนูมีหน้าที่จะวิพากษ์วิจารณ์ด้วยในกรณีที่พระทำตัวไม่เหมาะสมซึ่งชาวพุทธส่วนหนึ่งตัวนี้ไม่ทำหน้าที่นี้ก็คือทำหน้าที่แค่ในฐานะของทายกทายิกาอย่างเดียวแต่ไม่ทำหน้าที่ของคนที่แบบ
เสียงอะไรเงี้ยค่ะ
วิพากษ์วิจารณ์หรือแบบติติงบางเรื่องที่พระอาจจะทำตัวไม่ดีทำตัวไม่เหมาะสมมันเป็นสิทธิ์ที่เราทำได้นะครับเพราะเราทำด้วยความหวังดีเราไม่ได้แบบมุ่งร้ายหวังประทุษร้ายใคร
แพรรี่ครับคำว่าครูบากับครับกี่บวชถึงกี่พรรษาถึงได้คำว่าครูบา
ธรรมเนียมบางที่มันไม่เหมือนกันแต่ว่าโดยปกติคำว่าครูบาเขาไม่ค่อยใช้เรียกกับพระหนุ่ม เขาจะใช้เรียกสำหรับพระเถระมหาเถระที่บวชมีพรรษาเยอะๆ20 30อะไรอย่างเงี้ยแล้วในชุมชนหนึ่งเนี่ยจะมีแค่รูปเดียว ที่เป็นครูบาที่เขาแบบจะศรัทธายกย่องถ้าภาษาอีสานหนูไม่ค่อยได้ยินเขาใช้ครูบานะส่วนมากเขาจะใช้คำว่ายาคูอะไรอย่างเงี้ย พอได้10 พรรษาเขาจะมีพิธีฮดสงฆ์แล้วเขาก็จะยกย่องกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ปัญหาหนึ่งก็คือพระเดี๋ยวนี้ก็คือแบบยังไม่ทันแก่เต็มที่ก็อยากจะเป็นครูบา เช่นอายุ30กินหมากปากแดงอย่างเงี้ยถือไม้เท้ายังไม่แก่เลยมันยังเดินได้อยู่เลยถือไม้เท้าทำไม อะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกหนูอะมันเหมือนต้องการจะให้มีคนเป็นภาพจำว่ากูคือพระเถระกูคือพระเกจิอาจารย์ดูแบบขลังถึงขนาดเนี่ยรูปนี้ก็ถึงขนาดว่าครั้งหนึ่งก็คือมีคนไปแย่ง เขาเรียกอะไรชานหมาก เอามา ปล่อยให้คนบูชากันน่ะ
จริงๆเราเคยคิดไหมว่าจากนี้ไปเราจะขับเคลื่อนเรื่องกฎหมายของวงการสงฆ์เพราะว่าแค่ผิดปุ๊บสึกแล้วไปบวชอีกวัดหนึ่งเหมือนที่เคยพระคาดผม
หนูทำคนเดียวไม่ได้แต่หนูว่าตอนนี้ภาคสังคมค่อนข้างเข้มแข็งนะคะเราดูเคสกรณีเรื่องพระคาดผมอะ คือพอคนจำได้ว่าเนี่ยเอ้าเคยมีเรื่องกรณีเรื่องสีกาแล้วทำไมไปบวชสังคมตั้งคำถามทันทีเลยเอามาโพสต์เอามาแชร์ชวนให้คิดและพอภาคสังคมเข้มแข็งสุดท้ายก็อยู่ไม่ได้เห็นไหมคะหนูว่าอันนี้มันดีกว่าการที่ไปใช้กฎหมายอะไรไปจัดการถ้าชาวพุทธเข้มแข็งช่วยกันเป็นหูเป็นตา
อืม
พระยังไงก็อยู่ไม่ได้หรอกหมายถึงว่าถ้าไม่ดีจริงนะคะสุดท้ายก็ต้องถูกจัดการดีฉันจะเพิกเฉยยังไงก็เดือดร้อนเห็นไหม
อืม
เจ้าวาดก็โดนปลดไปด้วยเลยเพราะไปสุ่มสี่สุ่มห้าบวชให้ได้ไงก็รู้อยู่ว่ามีอธิกรณ์ที่มันแบบถึงขั้นว่าแบบมีสีกาไม่ใส่เสื้อผ้าอยู่ในกุฏิแล้วมันก็ชัดเจนขนาดนั้นแต่ยังให้กลับมาบวชอีกอย่างเงี้ยมันทำไม่ถูกค่ะ
เราหวั่นใจไหมกลัวว่าคนจะไม่ศรัทธาคนศรัทธาน้อยลง
ศรัทธามากมันไม่ได้หมายความว่าคนศรัทธาพระเยอะแล้วศาสนามันดีงามรุ่งเรืองมันไม่ใช่นะคะเพราะว่าคนเดี๋ยวนี้ศรัทธาพระเพราะไปศรัทธาที่ไม่ใช่ศรัทธาที่คำสอนไม่ใช่ศรัทธาที่การปฏิบัติพระจริงๆแต่ไปศรัทธาที่ความศักดิ์สิทธิ์ไปศรัทธาที่ภาพลักษณ์ที่พระถูกเซตขึ้นเช่นพระที่มี story มีทำวัตถุมงคลทำอะไรคนไปศรัทธาตรงนั้นแล้วก็แข่งกันสร้างไงคะได้เงินมาแบบที่ไม่ถูกต้องเอาเงินศรัทธาของคนไปสร้างแล้วก็บอกว่าเนี่ยเพราะว่ามีบุญบารมีสร้างก็เลยสร้างเสนาสนะใหญ่โตเงินมันมีสองอย่างนะคะได้มาแบบถูกต้องสุจริตกับได้มาโดย ตบทรัพย์หลอกลวงหรือว่าพระส่วนใหญ่อะเป็นอย่างหลัง ก็คือหลอกลวงฆราวาสมาแล้วก็เอามาสร้างสร้างสร้างเพื่อแบบเสริมบารมีให้ตัวเองแล้วก็ เคลมตัวเองว่าเนี่ยฉันคือ ผู้มีบารมีฉันคือเกจิคือพระโพธิสัตว์อะไรแบบนี้ครับซึ่งมันไม่ใช่
เรากลัวอำนาจมืดไหมครับ
ไม่หนูไม่กลัวหรอกอำนาจมืด
เพราะเราออกมาแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบแฉเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็หนูพูดอย่างตรงก็หนูพูดแบบตรงไปตรงมาแล้วหนูไม่ได้มีผลประโยชน์ไงหนูไม่ได้เป็นพูดออกมาเพราะหนูมีผลประโยชน์หนูไม่เคยเป็นลูกศิษย์เขา
อืมอืม
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่เคยมีเรื่องอะไรที่จะทำให้รู้สึกว่าหนูต้องการจะไปโจมตีถ้าหนูเคยมีเรื่องกับครูบาไก่มาก่อนโกรธเคืองกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ว่าไปอย่าง
ที่ผ่านมาเคยไหมครับมีคนมาข่มขู่หรืออะไรภายหลังหรืออะไร
ก็มีแบบไปเล่นงานแบบก็ใช้ช่องทางกฎหมายไงหาทนายอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ได้เขาไม่ได้หาแต่ก็ทนายก็แสหน้าออกมาเองอย่างเงี้ยไปจะไปฟ้องอะไรอย่างเงี้ยหนูกลัวมึงฟ้องได้กูฟ้องได้แหละอะไรแบบนี้
โอเคนะถามเรื่องชีวิตเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ดี happy เนี่ยครับมาทำงานอยู่กับช่อง8 <laughs> happy ดีมากเลยค่ะได้ช่อง8ดูแลได้เฮียแบบเมตตากรุณามุทิตา
เรื่องของหัวจิตหัวใจครับเป็นยังไงบ้าง
อุ้ยถ้าอย่างนี้ต้องออกซิงเกิลแล้วดิเพราะเฮียจะกลับมาทำเพลงแล้ว
ค่ะให้หนูไปเป็นอะไรคะนางเอก MV หรือว่าอะไร
เออรู้สึกไงบ้างหลายคนแซวสาวน้อยร้อยวิก
ตัวร้าย เอาหนูชอบแล้วหนูยอมรับจริงๆมันน้อยมันมากกว่านั้น100
ร้อยวี
วิกไม่พอ
จริงเหรอ
<laughs> มันเยอะหลายร้อยต้องบอกอย่างว่า100 วิกหลายร้อยวิก
เออ
นี่เปลี่ยนทรงทุกวันมีช่างหนูมีช่างหน้าคนนึงช่างผมคนนึงช่างเสื้อผ้าคนนึง ทีมงาน
จริงๆมัน cover กับค่าตัวที่เราได้ที่ออกงานแต่ละงานเหรอ
ก็ไม่ได้คุ้มค่าอะไรอะนะคะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากทำให้มันเต็มที่เหมือนเราทำงานเราก็อยากให้แบบมันเราตั้งใจทำตัวเราตั้งใจด้วยให้ภาพมันออกมาแล้วมันดูดีคนเห็นแล้วเขาแบบชมเหมือนเขาดูเราอะเขาไม่ใช่จะดูแค่ว่าวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ใครมาพูดอะไรแต่ว่า
เออ เออ อืม
วันนี้มันแต่งตัวยังไงวะ
เออเออ
<laughs> วิกมันจะมาทรงไหนวะวันนี้เสื้อมันจะไหน
ไม่งั้นโฟกัสที่วิกก่อนเราเลือกสรรยังไงบ้างมันถึงได้มี
หนูจะมีทีมสไตลิสต์ค่ะก็หนูก็ลบราค่าฟันกับนางทุกวันเหมือนกันมันถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างแต่ก็ให้การช่วยกันทำงานแล้วก็จะรู้คอนเซ็ปต์ว่าเอาวันนี้ต้องแต่งลุคแบบไหนถึงมันจะดูแบบเหมาะสม ลองถูกลองผิดเยอะค่ะกว่าจะแบบ หนูก็รู้สึกว่าตอนนี้มันก็ค่อนข้างลงตัวแล้วอะไรเงี้ย
มันมีทรงล่าสุดที่แบบเป็นไวรัลเนาะทรงมัดจุกสูงแล้ว
ทรง
มาเทียบกับอีกรูปหนึ่ง
หมาชิสุ หนูนึกว่าเป็นทรงน้ำพุไม่ใช่มันเป็นทรงหมาชิสุนางแกงหนู
อืม
<laughs> เราเลยค่ะเราเห็นหมาชิสุทำทรงนี้
หลายคนก็เอาไปแซวอะไรอย่างเงี้ย
สวยน่ารักดีหนูว่าน่ารักดี
จริงๆพอใส่วิกมากๆมันมีผลต่อการที่ผมขึ้นไหมครับ
แล้วเราหาวิกทำอะคะพ่อ
ไม่เพราะว่าผมมันไม่ขึ้นนี่แหละถึงต้องใส่ มีคนสงสัยว่าทำไมไม่ไว้ผมก็ไว้ผมไป
เออ
เออแม่
สิไว้ผมจริงไปเลยแล้วก็
เพราะว่าพี่ปองเขาก็ขึ้นแล้ว
ใช่ก็เพราะว่าผมไม่ขึ้นก็เลยต้องใส่วิก
ต้องไปหาแบบ
แล้ว
เอา
หมอหรือคลินิก
ต้องไปหาหมอ
อันนี้คือความลับของเรา
ไหมคะ
ไปมีคลินิกเข้าให้หนูไปปลูกผมแต่หนูต้องหยุดงาน8 เดือน
อ๋
เออ
เพราะว่าผมมันไม่ใช่อยู่ดีๆมันขึ้นเลยนะ
อ
เออเออเออ
คะ
อ่าอ่าอ่า
มันปลูกผมนี่คือเรื่องใหญ่เลยต้องพาต้องโอ้โหศัลยกรรมตกแต่งเลยค่ะถ้าปลูกผม
อ่าอ่า จริงๆมัน มีความคิดไหมครับว่าจะต้องอยากปลูกผม
หนูจะทำแต่หนูทำค่ะทำแน่นอนแต่ว่าขอทำงานก่อนทำงานเก็บเงินอะไรก่อนอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวถ้ารู้สึกว่า พอที่จะมีเงินเลี้ยงตัวเองได้ช่วงที่ไม่ทำงานแล้วที่เราไปพักฟื้น ปลูกผมก็จะหยุดค่ะ
อืมมีการไป recheck ไหมว่ามันสามารถ
ส่วนใหญ่เข้ามา
หน
ปกติขึ้นปกูติ
ไปหาอาจารย์มาแล้ว <laughs> recheck แล้ว
เรียกว่าไปหาแพทย์ดีกว่า
recheck แล้วแต่เขาบอกเลยว่าถ้าจะเอาแบบครั้งเดียวเจ็บแล้วจบก็คือต้องผ่าเลย
อุ้ย
โอ้
ย้าย
ถลกหนังหัว
แล้วมันก็จะมีแผลไม่ถึงขนาดถลกหนังหัวค่ะแต่ว่า
ย้ายเลย ค่ะ
พี่ก็พูดเหมือนรุนแรงมาก พี่บูลลี่หนูหรือเปล่ามาจากสำนักข่าวไหนคะเนี่ย
อ่ะ
หนูขอดูบัตรดูใบ
เออ
ตัวแม่ที่สุดแล้วค่ะวันนี้
ดูขอดูใบหน่อย
กลับไปแล้วค่ะกลับไปแล้วคนนั้นที่พูดจะดี
โอเคค่ะ
ตัวแม่ค่ะ
หนู ต้องทำใหญ่เลยยังหนักเลย
เออเออ
หมอบอกได้จะเจ็บแล้วจบต้องผ่าไปดูมาแล้วหมอบอกหนังศีรษะดีมาก
เออ อืม
แค่นั้น
ก็คือบน
ตอนนี้ก็คือต้องใช้ความลับนางฟ้าไปก่อนใช่ไหม
คะ
มีความลับนางฟ้าไหมฮะเทคนิคต่างๆ
ใช่ มันคืออะไรคะชอบรับท้องฟ้า
จ๋าแบบเคล็ดลับของเราความสวย
หนูเริ่มมีปัญหาใส่วิกก็มีปัญหาเพราะว่าบางทรงก็คือมันต้องติดกาว
อืมอืมอืม
และ หลังๆก็คือกาวมันเริ่มจับเป็นก้อน
อ่ะจริงๆเราไม่มีปัญหาเพราะบางคนก็ใส่แล้วมันคันมันเป็นผื่น
เนี่ย หนูไม่คันค่ะ
แสดงว่าเขาเกิดมาเพื่อเรา
หนังหัว หนังหัวหนา
สวยแล้วต้องอดทนใช่
แล้วถ้าอย่าง
ต้องอดทนแล้วพอมันใส่ไปนานๆแล้วมันก็ชิน
ไหมคะ อืม
feeling เหมือนผมจริงเลยใส่แล้วไม่ดูโป๊ะมีคนบอกใส่วิกยังไงให้ดูเหมือนผมจริง
อ่า
แต่พอเราใส่ปุ๊บ inner เรามาเลยนะ
ใช่ค่ะมันหนู look เดิมหนูขายไม่ได้
เออ
เอาเดี๋ยวว่าถ้าให้หนูมาแบบหัวเกรียนๆอย่างเงี้ยแล้วสื่อก็ไม่มาอย่างงี้แน่นอน
แสดงว่าออกจากบ้านเรา
ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนเนี่ยไม่ได้
แสดงว่าเราจะไม่เห็นลุคนั้นที่ออกจากบ้านแล้ว
เห็นค่ะบางวันถ้าไม่ได้ออกช่องก็ต้องแบบนั้นเพราะว่าหนูจะจ่ายเงินแบบครึ่งหมื่นทุกวันเพื่อแต่งหน้ามันไม่ได้
โอ้ครึ่งหมื่น
แล้วอย่างระดับ
แซวเล่นค่ะแซวใจ
เลเวลมันต้องหนักขึ้นไหมคะในการแต่งตัวมันต้องแบบว่าออกมาต้องแบบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไหมคะ
มีส่วนค่ะเพราะว่าเราเล่นเยอะเล่นใหญ่มาตั้งแต่แรกแล้วเพราะถ้ามาเบาๆซอฟต์ๆมันไม่ได้แล้วค่ะ
แล้วหาวิกทันเหรอคะเพราะว่าเทรนด์มันเปลี่ยนเร็วมาก
เออ ถาม
หนูมีช่างมือหนึ่งช่างของหนูคือช่างมือหนึ่งและเป็นช่างที่ยีวิกทำทรงเก่ง แล้วก็รู้จักลูกเล่นเอาวันนี้มาแปะเอานู้นมาใส่
อืม
อย่างเงี้ยค่ะไม่ตายวิกแน่นอน
มีจะแบบว่า
เขามีคำว่าไม่ตายไม่แต่หนูไม่ตายวิก
เออ
มีเปิดกลุ่วิกเลยไหมคะ
เปิด
อะไรนะคะ
เปิดกลุ่วิกของเราเลย
วิกคือไม่ได้เก็บไว้ทั้งหมดพอเราเริ่มใช้จนมันใช้งานไม่ได้ไม่เหมือนผมจริงใช่ไหมผมจริงแบบทำสีว่ามันยังพังเลยอะวิกก็เหมือนกันใช้สัก 2-3 ครั้งมันก็ไม่ได้แล้วถ้ามันเริ่มเอามากลับมาทำทรงไม่ได้อะเราต้องทิ้งเพราะเอามาขายก็ไม่มีคนซื้ออีก ดูถ้าเสื้อผ้ามันยังมาขายได้แต่วิกมันขายไม่ได้ครับไม่มีคนซื้อ
หมดไปเยอะไหมคะกับการสวยแต่ละ
เยอะแต่หนูรู้สึกว่าถ้าหนูสวยต้องมีคนจ้างถ้าให้สวยฟรีหนูไม่สวย นี่สโลแกน
อ๋อเงินมาก็จะสวยไป
ถ้าเห็นหนูสวยอย่างเงี้ยคือหนูได้เงิน
อ๋อ
อ่า
นะคะ
จ้างแพรรี่แพงไหมคะ
คุ้มคือหนูต้องได้กำไร
จ้างแพรรี่มาแพงไหมคะ
หนูต้องได้กำไร
จ้างแพรรี่แพงไหม
อะไรนะคะ
แบรนด์แพรรี่แพงไหมคะ
จ้างแพรรี่แพงไหม
แล้วแต่งานค่ะจ้างหนูไปทำอะไร
เพราะหลายคนบอกว่าค่าตัวเราขึ้นขึ้นทุกๆวัน
ไม่ขึ้นเลยค่ะตัวเดิมตั้งแต่
โอ้โหทำไมเสียงดัง
ไม่
มีพิรุธนะ
ข่าวดาวนะพี่สำนักข่าวไหนคะหนูขอดูบัตร
ไม่ใช่แต่เราดูเลิกลากนะ
ไม่มีขึ้นเท่าเดิม
เออรู้สึกไงเวลาคนชมว่าเราสวย
เท่าเดิม
ขึ้นเท่าเดิม
ขึ้นเรารู้สึกไงกับคำนี้
หนูขอบคุณแล้วแบบมันก็เป็นแรงผลักดันเพราะว่าเราเคยแบบเราออกมาแล้วเราไม่ได้สนใจเรื่องการดูแลตัวเองเรื่องอะไรแต่ว่าพอเราจะกลายมาเป็นแบบนี้มันก็จำเป็นที่จะต้องแบบทำตัวเองให้ดูดี
อืมเหมือนเราลดความอ้วนด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะน้ำหนักลงไปหลาย ไป10 โล
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งทำไมไม่ถามอีนั่นบ้างอ่ะ
พี่เขาดูเป็นมิตรค่ะพี่เขาดูเป็นมิตร
มิจฉาชีพนะคะ
หนูเป็นมิตรที่สุดแล้ว
รปภค่ะนักข่าวจะตีกันแล้วค่ะ
พอเราสวยขึ้นเรามีความรักไหม
ช่วยโทรตามรปภขึ้นมาตอนนี้หน่อย
อ่ะก็ถามเรื่องหัวใจไปเลย
เออพอเราสวยขึ้นเรามีความรักไหม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่ได้มีส่วนช่วยอะไรเลย
เอาแล้วหนุ่มที่เคยจับมืออะไรยังอยู่
เขาไปนานแล้วนะคะทำไมพี่ไม่ตามข่าวล่ะ
ไปแล้ว
พี่ทำไมพี่เป็นนักข่าวทำไมพี่ไม่ทำการบ้านก่อนมาสัมภาษณ์คะ
อ้าวไม่งั้น
แพรรี่ แพรรี่
ไม่งั้นคนเกาหลีไปแล้วแต่คนใหม่เขามีเข้ามาไหม
แซวนะคะ แซว แซวไม่มีตอนนี้ยังไม่มี
ไม่เพราะอันนี้ต้องถามตาม step ไงวาเลนไทน์แล้วนักข่าวมันจะ
หนูยังเตาะอยู่หนูพยายามเตาะอยู่หนูก็หาทุกวันหนูพยายาม DM ไปอะไรไปแอลทุกวัน
อืม
แต่มีคนเข้ามาจีบเราเยอะไหมแพรรี่
ยังไม่มันยังไม่ติดค่ะปลาไม่ยอมงับเหยื่อ
อ่า
มีคนเข้ามาจีบเราเยอะไหมเพราะว่าเราก็สวยขึ้นขนาดนี้
เออ
มีคนเข้ามาเหมือนกันแต่ไม่ได้เข้ามาจีบค่ะ เข้ามาขาย
<laughs>
เขามา
ขายประกันบ้างขายเครื่องของน้ำขาย
เขาเป็นห่วงสุขภาพเรา
เอาเราเออ
สุขภาพ ผมเป็นห่วงพี่แพรรี่มากเลยนะทำงานหนักทุกวันผมว่าควรทำประกันชีวิตไว้นะอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็บอกเลย โอ้นึกว่าอะไรมีใจให้เรา
เออ ซื้อไหมครับซื้อไหม
เออ จริงๆสเปคเรายังไงคะแพร
ไม่ซื้อ
ไม่งั้นอยากจะบอกไหมถ้าคนที่เข้ามาเขาจะต้องเป็นยังไงเขาจะ
รี่
ก็ต้องดูดีในระดับหนึ่ง
เออ อืม
ไม่จริงหรอกค่ะใครบอกว่าคบคนไม่ต้องดูหน้าตาโกหก
เออ
ไม่มีหรอกค่ะ
มาคือต้องหล่อไว้ก่อน
มันก็ต้องมีให้เรารู้สึกว่าเราอย่างนี้เทสเรา
เออ เออ
แล้วการงานอาชีพนะคะต้องดูด้วยหรือเปล่า
อะไรคะก็มีนิดนึงก็ดีค่ะเพราะเราจะได้รู้สึกว่าจะได้ไม่ต้องเสียเยอะเหมือนครั้งก่อน
เพราะหลายคนที่ไม่กล้าเข้ามาเพราะว่าครั้งก่อนก็คือสเปคก็สูงอยู่หนุ่มเกาหลี
186นะคน
ร้อยไป
186สูง186
อืม ทำไมต้องขนาดนั้นครับ
ไม่ใช่ต้องขนาดนั้นก็ได้แต่อย่ารู้สึกว่าอยาก
อยากให้เราเป็นตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ย
หนูอยากรู้สึกว่าเขาแบบดูแลหนูได้ นะคะแต่ว่าไม่มีอยู่จริงหรอกค่ะหนู
เด็กไหมคะ
ต้องเด็กหรือว่ายังไง
พูดไปเล่นๆเอาต้องถ้าอายุน้อยกว่าหนูดี
อ่า
เพราะหนูรู้สึกว่าหนู เข้มแข็งอ่ะหนูแบบ support ตัวเองได้ไม่ต้องมาดูแบบว่าไม่ต้องการแบบใครมาเอาใจอะไรมากมายไม่ต้องหนูเป็นฝ่ายดีกว่า
ต้องเป็นหนุ่มเชื้อชาติไหน
นานาชาติเข้าตาไหมคะ
เอา
หนู
ไหมคะ
ชาติไหนคะไทยเกาหลี
เป็นฝ่าย เอาไทยดีกว่าเอาไทยเถอะค่ะเพราะว่าคุยกันรู้เรื่องสุด
อ่า
ก็
อะไรที่ผ่านมาไม่รู้เรื่องเหรอครับ
เคยคุยกับเกาหลีแล้วคือหนูต้องพูดช้าลง 50% และหนูแบบบางประโยคคือหนูต้องแปลให้นางแล้วนางถึงจะ
อ่า
อ่ะแสดงว่ามี
เข้าใจ
มีมาคุยแล้วแน
มา
มี
่
เคยมีแต่น่ารักนะคะไม่ได้มีอะไรกันน่ารักมาก
จับมือใส่ปาก
นางน่ารักเป็นน้องเป็นพี่น้องกันแล้วเป็นพี่น้องกันแล้วเพราะว่าล่าสุดวันที่31นางก็ยังโทรมาหาอยู่
เออ
อ่า
หลังจากที่ไม่คุยกันเป็นปีเลยนะคะโทรมาผู้จัดการงงเลยนึกว่าใครก็คือน้องที่เคยคุยกันเป็นเกาหลีนางบอกว่าคิดถึงจะสิ้นปีแล้ว แต่ว่าในฐานะน้อง
อ่า
นางก็มาขอบคุณว่าเคยช่วยนางสอนนางให้นางแบบว่านางต้องทำอะไรเช่นหนูรู้ว่านางเป็นคนกินอะไรแล้วอร่อยก็ทำคอนเทนต์แบบถ่ายรูปแล้วกินอะไรซี่ลงติ๊กทำ TikTok ทำ YouTube แล้วนางก็ไปทำจริงๆแล้วก็กลายว่าตอนนี้นางดังกว่าหนูอีกแบบคน
อืม
กดไลค์นางอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก
อย่างนี้พอเขาดังแล้วเราจะมา match กันไหมมา X กัน
โอ้ไม่ดีกว่าค่ะว่าให้น้องอยู่อย่างนั้นแหละน้องปลอดภัย
อื
นะคะใครอยู่ใกล้หนูคือแบบเดี๋ยวมีอันต้องแบบบรรลัยทุกคน
เออแบบนี้เราต้องปิดไหมถ้าเรามี
แปลว่ามีแฟนจะไม่เปิดเหรอคะถ้ามีแฟนจะไม่เปิด
มีแฟนเราจะไม่เปิด
ปิดได้ช่วงนึงแต่ว่า มันปิดไม่ได้หรอกถ้ามันแบบไม่จริงใจมันจะไปได้ไงเพราะว่าวันหนึ่งทุกคนก็ต้องรู้อยู่ดีสืบเยอะนะคะอย่าดูถูกชาวเน็ตนะสืบได้
อืม หรือเราเป็นคนเปิดเองก็ได้นะ เราเป็นคนเปิดเองตลอด
<laughs> คือถ้ามั่นใจแล้วแต่ต้องมั่นใจก่อนว่าเขาเซเยสกับเราจริงๆเขาพร้อมก็เปิดแต่ไม่มีหรอกอย่าพูดเรื่องอื่นเถอะค่ะเรื่องหรือว่าเรื่องนี้ไกลตัวมากเลยอะ
อ่ะสุดท้ายแล้วแสดงว่าวาเลนไทน์นี้เราเหงาไม่เหงา
โสดโสด
ไม่เหงาค่ะ
อ่า
ทำไมน่าเศร้าจัง
ไม่มีแฟนไม่ได้แปลว่าอยู่คนเดียวนะคะ
ทำไมไม่เหงาเหงามาก
ฝากไว้คิด
ไม่มีเป็นตัวเป็นตนไม่ได้ว่าจะไม่มีคนมาหา
ได้สวยมากแม่
พอเถอะค่ะหนูว่าพอเถอะค่ะมันไม่ได้สาระแล้วมันเริ่มดีตอนแรก เริ่มดี อันนี้เริ่มไม่ได้อะไรแล้วค่ะ
เออสนุกมากขอบคุณมากค่ะ
โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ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 
ทำไมเหงาไม่เหงาแต่ว่าดูเสียงเศร้า